สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 4 มกราคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูตรัสว่า จิตวิญญาณเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตวิญญาณเจ้าอย่างไร จิตวิญญาณเจ้าก็เป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตวิญญาณพี่น้องคริสเตียนอย่างนั้น ในพระธรรมยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 34 ได้บอกว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลาย คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เราได้รักเจ้าทั้งหลายด้วยวิญญาณและความจริงใจมาแล้วอย่างไร เพื่อเจ้าจะได้รักกันและกันอย่างนั้นด้วย เมื่อเราได้บังเกิดใหม่ ได้เป็นความรักเหมือนพระเจ้าแล้ว เราจึงสามารถแบ่งปันความรักที่เหมือนพระเจ้านี้ โดยธรรมชาติของวิญญาณและจิตใจใหม่ที่พระเจ้าประทานให้ตอนบังเกิดใหม่ ให้แก่คนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่รู้สึกเป็นภาระหนักเหมือนในอดีตก่อนบังเกิดใหม่ที่ต้องพยายามรักผู้อื่น ในขณะที่วิญญาณและจิตใจข้างในเป็นวิญญาณแห่งความเกลียดชัง เป็นศัตรูกับพระเจ้าผู้เป็นความรัก ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 3 ได้บอกว่า เพราะนี่แหละเป็นความรัก ด้วยวิญญาณและความจริงใจต่อพระองค์ คือที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ ซึ่งใส่ไว้ในวิญญาณและจิตใจใหม่ของเรา และพระบัญญัติของพระองค์ให้เรารักกันด้วยวิญญาณและใจจริงนั้นไม่เป็นภาระ ไม่เป็นภาระ เพราะฉันรักพระเจ้าด้วยความรักของพระเจ้าที่ประทานให้กับฉัน และฉันรักผู้อื่นด้วยความรักของพระเจ้านี้เช่นเดียวกัน ไม่เป็นภาระ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของอุปนิสัยที่แท้จริงของตัวตนที่ได้บังเกิดใหม่ด้วยชีวิตนิรันดร์ บริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระเจ้า ไม่เหมือนแต่ก่อนที่เป็นคนบาป ต้องฝืนพยายามทำตามบทบัญญัติ แล้วก็ทำผิดพลาดอยู่เป็นประจำ แต่เดี๋ยวนี้เมื่อบังเกิดใหม่ด้วยพระคุณในพระเยซูคริสต์แล้ว พระเจ้าได้ให้ความรักแบบอากาเป้ของพระองค์เต็มล้นอยู่ในจิตวิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเรา เพราะฉะนั้นด้วยตัวตนที่แท้จริงในจิตวิญญาณของเรา จึงมีความสามารถตามธรรมชาติที่จะรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ สุดความคิด สุดกำลังได้ และสามารถรักผู้อื่นได้เหมือนที่รักตนเองได้ ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 14 ได้บอกว่า บาปจะไม่ครอบงำพวกท่านอีกต่อไป เพราะว่าท่านไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ แต่อยู่ใต้พระคุณ พระเจ้าอวยพระพรครับ